ครับหายไปนาน วันนี้จะทำ ปลาตะเพียนทอดกรอบ มีพริกไทยด้วย เอ้ยกระเทียมอย่างเดียวพริกไทยหาไม่เจอ ปรุงง่ายๆครับ ผงปรุงรสสำเร็จรูป แล้วก็แป้งทอด อเนกประสงค์ เดี๋ยวเราทำกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราคลุกเคล้ากันนะครับคลุกเคล้า คลุกเคล้าก่อนนะตอนทำตอนทำกับตอนไปตกไม่ได้ถ่ายนะครับ ไม่รู้มันจะผิดกฎผิดอะไรเปล่า นะครับ เดี๋ยวขยำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่แป้ง ทอดกรอบนะแป้งทอดกรอบ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่ก็แป้ง แป้งสำเร็จรูปเนาะ มันใช้คลุกนะไม่ได้ใช้ชุบ ถ้าใช้มือมันจะแบบขยุมขยุมดีหน่อย เนี่ยมันจะมีน้ำเปียกๆของเขาเองเดี๋ยวมันก็แห้งๆซับน้ำไปเรื่อยไปเรื่อย เนี่ยคลุกๆชุบๆไปนี่แหละ ถ้าน้ำยังมีอยู่เราก็ใส่แป้งเข้าไปอีก จนกว่าเขาจะแห้งไปเลย อ่าเดี๋ยวผมไปเอามาเพิ่มก่อนนะครับยังเปียกอยู่ เดี๋ยวเราก็ใส่กระเทียมนะครับ คลุกเคล้าเหมือนเดิม ถนัดมือก็เคล้ามือนะครับ เดี๋ยวเคล้าก่อนนะครับ ถ้ามีข้าวคั่วซะหน่อยเนี่ยแจ๋วเลยเนี่ย มีข้าวคั่วไม่จะหาข้าวคั่วมาใส่ดูก่อนแป๊บ นี่นะครับใส่ข้าวคั่วไปแล้วนะครับได้เรื่องไหม ดูดิได้เรื่องไหม ยังก็ทำปลาร้าเลยทีนี้ ระหว่างรอน้ำมันร้อนนะครับน้ำมันก็ง่ายๆครับเหมือนเดิมครับทอดเกลือก่อนพอเกลือหายฟองแล้วก็ค่อยใส่ เราทอดตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับน้ำมันร้อนทอดตัวใหญ่ครับ ใหญ่คู่ใหญ่เล็กคู่เล็กนะครับผมจะได้ร้อนพอๆกัน นี่ มาดูนะครับทอดไฟเบาที่สุดเท่าที่เบาได้นะครับ ปลาตะเพียนต้องให้กรอบๆหน่อย อ่าอันนี้เบาๆนะครับแล้วปิดฝาไว้เพื่อเป็นการ รักษาพลังงาน อืมมาดูอีกทีหนึ่งให้เริ่มเหลืองๆหน่อยๆแล้ว กินก็พอหอมๆอยู่พอได้กินนะครับ เดี๋ยวเราไปหุงข้าวกัน อุ๊ย พลิกแล้วนะครับ นี่ไม่ติดกระทะ มั้ง <laughs> เดี๋ยวพอสุกแล้วจะเร่งไฟนะครับ อันนี้ยังไม่เร่ง ยัง ใช้ไฟนิดๆเหมือนเดิม เบาๆบางๆ อ่า รอมาตั้งครึ่งเกือบครึ่งชั่วโมง สุกแล้ว เดี๋ยวปิดเตาปิดแก๊ส นี่กินกับน้ำพริกกะปิแห้งๆ ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ไข่ลวก อ่า พอแล้วครับ สวัสดีครับ